OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มารีวิว Reece James นะครับผม ตัวฟีเจอร์เขียว booster นะตัวฟีเจอร์เขียว booster นะครับผม โอเค มานะ Reece James เก้าสิบเก้า นะเก้าสิบเก้า ยี่สิบสี่ ปีเท้าขวา สไตล์ก็จะเป็นแบ็กจอมบุกนะยืนปีกขวาได้นะเกมรุก เจ็ดสิบสี่ ball control แปดสิบ เลี้ยงบอล แปดสิบ และบอลกับตัว แปดสิบสอง ส่งสั้น แปด แปดสิบแปด นะครับผม ส่งสั้น แปดสิบแปด เปิดบอลอ้าวเปิดบอล เก้าสิบหกกันเหรอ นึกว่า เก้าสิบเก้า นะครับผม นึกว่า เก้าสิบเก้า นะนึกว่า เก้าสิบเก้า เออ ใช่ไหมผมเข้าใจผิดเหรอเนี่ย เก้าสิบ เก้าสิบ รวม boost เก้า เออ ถูกแล้ว เก้าสิบหก นี่หว่านะจบสกอร์ เจ็ดสิบ นะลูกโหม่ง เจ็ดสิบเอ็ด ลูกตั้งเตะ เจ็ดสิบเก้า ความโค้ง เก้าสิบสาม นะฮะเกมรับ เจ็ดสิบสี่ tackling เจ็ดสิบแปด Aggression เจ็ดสิบห้า Engagement แปดสิบเอ็ด นะ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้น เก้าสิบสาม เอ้ย speed ต้น แปดสิบสาม พลังการยิง แปดสิบแปด แข็งแกร่ง เก้าสิบ แล้วก็ stamina เจ็ดสิบสอง โอ้โห stamina น่าน่าจะหมดไวนะ stamina น่าน่าจะหมดไวพอสมควรนะแต่ความโค้งดีเปิดบอลแม่น มีความแข็งแกร่งนะฮะ แต่ stamina น่าจะหมดไว skill มีหมุนตัว sole control ยิงลูกพุ่งว่ะนะฮะยิงลูกพุ่งแลกบอลจังหวะเดียวเปิดบอลริมเส้นไซก้อยนะครับผมตัดบอลนะฮะกัปตัน super sub แล้วก็เล่นในเกมที่กดดันได้ดีนะ super sub ก็มีนะฮะแสดงว่าถ้าสำรองเนี่ยน่าจะ work เพราะว่า stamina มันน้อย ถ้าสำรองลงมาเนี่ยคือคือตัวจี๊ดเลยแหละนะครับผมโอเคแบ็คขวา เก้าสิบเก้า นะครับผมสำหรับริสเจมไปลงสนามกันดีกว่านะฮะโอเค เกมแรกนะครับผมสำหรับริสเจมนะริสเจมหลักๆ ถ้าดูจาก stat แล้วเนี่ย เปิดริมเส้นน่าจะสุดนะเปิดริมเส้นน่าจะสุดนะสำหรับริสเจมโอเค เกมเริ่มนะเกมเริ่มเกมเริ่ม มาที่ลูก้าโมดริชฮะริสเจมวิ่งแล้วไปไปไปโค้งโค้งมาวะบอลพุ่งแรงเลยครับผมริสเจมเคลียร์ออกมาฮะลงมาเกมรับก็ได้ดีนะนะลงมาช่วยเกมรับก็ได้ดีเหมือนกัน เบลลิงแฮมฮะริสเจมวิ่งวิ่ง รอรอ เข้าในหูจ่ายแม่นนะ นะจ่ายค่อนข้างแม่นเลยผมริสเจมไปแล้วฮะไปคนเดียวคนเดียวโค้งโค้งขึ้นโมงแม่ยังครับผมยังไม่ได้ฮะยังไม่ได้ ล้ำหน้าหรือเปล่า น่าจะล้ำอ้าวไม่ล้ำเหรออู้ไม่ล้ำแต่โมงไม่เข้านะฮะ อือหือน่าเสียดายเปิดสวยแล้วนะครับผมนะเปิดสวยแล้วแต่โมงไม่เข้าว่ะโอ้โหเปิดดีนะเปิดดีหาช่องดีเกมรับได้ริสเจมเวอร์ชันนี้ ลูกูฮะโมดริดให้ริสเจม กลับไปก่อนกลับไปก่อนยังขึ้นไม่ได้นะ ริสเจมฮะ ขึ้นหน้าไปเลยอู้จ่ายดีว่ะจ่ายน้ำหนักดีอะน้ำหนักดีแม่นๆอะมันบอลมันพุ่งดีว่ะนะ ริสเจมฮะไป โมดริด ขึ้นหน้าไปก่อนนะโอกาสจ่ายยังไม่ได้มีเยอะมาที่ริสเจมโอ้โหเกมรับไม่โหดจังวะ เอาจริงไปมาประมาณในเกมรับเด่นมากเลยอะนะมันตัดได้หมดเลยด้วยความเร็วด้วยเลย นะ ไปผมริสเจมฮะริสเจม โมดริดวิ่ง ฝากอืมมันค่อนข้างชิดไปหน่อยนะฮะ เรียบร้อยครับผมให้ริสเจมโอ้ยหลุดเลยหลุดเป็นแผงเลยครับผมลองยกมาขึ้นโมง ไม่เข้าอีกแล้วนะ น่าเสียดายเออริสเจมอีกทีฮะริสเจมไป ไป
There will be one minute added time.
วน วนรอ แล้วก็เปิดยังไม่ได้ฮะโอ้โหน่าเสียดายว่ะเปิดแม่นมากนะแต่โหม่งไม่เข้าสักทีอะ ต้องหาใครมาโหม่งวะเนี่ยนะโอเค ถือว่าเกมแรกค่อนข้างดีเลย นะโชว์ผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับผมเกมรุกเกมรับก็สวยเปิดริมเส้นก็ดีนะดีทุกอย่างเลยว่ะนะง่ายๆดีทุกอย่างเลยจ่ายบอลก็มีน้ำหนักแรงแรงพุ่งๆเออดีนะนะ เจมส์เคลียร์ออกมาครับบอลนะผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยจังหวะสวนกลับ ริเจมส์ถึงก่อนแทงทะลุให้ลูก้าโมดริดไม่ล้ำเอ้า ล้ำหน้าไปแล้วแต่จ่ายดีว่ะริเจมส์จ่ายน้ำหนักโอ้โหน้ำหนักด้วยความพอดีอะนะครับผมพอดีพอดีถือว่าเล่นดีเลยนะนะ มาอย่างริเจมส์ขึ้นโหม่งแต่ขึ้นโหม่งไม่ได้ ขึ้นโหม่งไม่ได้โหม่งไม่ดีนะริเจมส์โหม่งโหม่งไม่ได้ดีมาที่ริเจมส์คนเดียวคนเดียวคนเดียวข้างหน้ามีสองคนได้โหม่งไหมยังไม่ถึง เบลลิงแฮมอะไปให้ริสเจมส์ปาดมาโอ้โหไม่ขึ้นเกมสวยชิบหาย นะขึ้นเกมรุกสวยโอกาสเยอะเหมือนกันนะแต่ยังไม่ได้ประตูแค่นั้นเอง <laughs> ขาดอย่างเดียวคือยังไม่ได้ประตูอะ ริสเจมส์เคลียร์ไปก่อนนะผมน่าเกมรับมันลงมาช่วยได้เยอะเลยว่ะนะ ริสเจมส์ไล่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 เบียดโอ้โห เกมรับช่วยได้เยอะจริงๆนะฮะด้วยความเร็วไง มาที่โมดริชครับผม เข้าในมาเบลลิงแฮมไม่ถึงวะริชเจมอยู่ไหนวะเนี่ย โอเค จบเกมแรกนะครับผมโอ้โหเกมนี้ถือว่าดวงไม่ดีนะครับผมยิงชนเสาชนคานเยอะเหมือนกัน แต่ริชเจมโดยรวมแล้วถือว่าดีมากๆเลยในเกมนี้นะครับผม ถือว่าดีมากๆนะฮะโอเค ฟอร์ม ได้ไปเท่าไหร่ ได้ไปห้านะ แต่ส่วนตัวมองว่ามันครบเครื่องนะ เป็นแบ็คขวาที่ครบเครื่องที่สุดที่เคยเล่นมาแล้วนะด้วยเกมรุกที่ขึ้นดี เปิดบอลครองบอลจ่ายบอลที่ค่อนข้างจะชอบเลยจ่ายบอลนะครับผมความเร็วแล้วก็เกมรับคือเกมคือตัดได้ตลอดมงมงเคลียร์ได้ตลอดเหมือนกันริชเจมเวอร์ชันนี้ ถือว่าเป็นเวอร์ชันที่ครบเครื่องนะ เป็นแบ็คขวาที่ครบเครื่องเหมือนกันนะริชเจมถึงจะแพ้กันเตือนในเกมนี้ผมว่าแต่ส่วนตัวมันมันเล่นดีนะครับโอเค ต่อเกมที่สองนะครับผมไปฮะ โอเค เกมที่สองนะสำหรับริชเจมเกมแรกเนี่ย ถึงจะแพ้ก็จริงแต่ผมว่ามันมันเล่นดีเลยอะนะเกมรุกนะครองบอลเปิดบอลจ่ายบอลความเร็วนะแล้วก็เกมรับที่ผมว่ามันค่อนข้างจะดีเลยว่ะนะริชเจมโอเคนะลุยกันต่อเกมที่สอง มาที่โมดริชฮะโมดริชล็อกวนก่อนวนให้ริชเจมไปได้ไหม ถึงโอ้ยนะฮะมันแตะบอลได้แต่มันออกนิดนึง แม่น่าเสียดายอ่ะปั๊มมาได้ คืนให้ ไปริชเจมริชเจมโค้งโค้งเนมาคนเดียวเรียบร้อยเอาแล้ว มันมาในเกมนี้ว่ะนะฮะหูยนี่มาคนเดียวถ้าไม่เข้าก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ นะมา เอซิดไปหนึ่งบอกเลยว่าเปิดริมเส้นสุดเหมือนกันนะครับผมสุดเหมือนกันขอให้คนมีคนโหม่งดีๆอ่ะนะฮะ มาที่ริสเจมส์ครับผมฝากให้ลูก้าโมดริชคืนริสเจมส์แต่ มันยังไม่หลุดมันยังไม่หลุดนะ โมดริชฮะ ริสเจมส์ไปนู่นก่อนขึ้นหน้าไป เอาให้โมดริชสวยๆมาจ่ายดีมากเลยว่ะริสเจมส์อือหืออือหือตอกส้นริสเจมส์โค้งๆยังไม่ได้ฮะ ยังไม่ได้โมงยังไม่ได้โมงโมดริช ยังไม่ถึงแหม โอเค จบเกมครึ่งแรกนะครับผมมี assist ไปหนึ่งลูกสำหรับริสเจมส์สวยๆเลยว่ะ assist สวยๆคือเปิดแบบแม่นๆเลยคือเปิดเปิดทุกครั้งคือได้โมงตลอดแต่ แต่ก็ต้องอยู่ที่คนคนโหม่งว่ามันจะเข้าหรือเปล่า นะฮะโอเคแต่เล่นดีว่ะเป็นแบ็คขวาที่ผมว่ามันครบเครื่องนะ มันครบเครื่องมันได้หมดทุกอย่างเลยอะ มาที่เบลลิงแฮมอะไปให้ริสเจมส์ คืนให้โมดริชเข้ากลางก่อนริสเจมส์วิ่ง วิ่งแหมยังไม่ถึงยังไม่ถึงมาที่ริสเจมโอ้โหเดี๋ยวมันโยนไปไหนวะน่ะ
Match was forty-one thousand six hundred forty-nine.
จะโยนให้ริสเจมส์ทำไมมันหลุดไปไกลจังวะ นะ ริสเจมส์ครับผม ฝากลูก้าโมดริชวนวนยังได้ให้ริสเจมส์คืน มันไม่วิ่งเข้าเข้าเข้าริมเส้นวะมันวิ่งเข้าในเฉยเลยวะนะ เดเจมครับผมให้โมริด วนวน พลิกตัวจ่ายยังไม่ได้ฮะโมริดเอาปักดัน มา ไป ก็ยังไม่ถึงปั๊มมาได้ก็คลุกคลิกกันอยู่ <laughs> เนี่ย ดูเจมเคลียร์ไปครับผมโอเค จบเกมที่สองนะครับผมเกมนี้มี assist ไปหนึ่งลูกนะเกมนี้มี assist ไปหนึ่งลูกสวยๆเปิดริมเส้นบอกเลยว่าโคตรดีแต่ก็ต้องหาตัวโหม่งดีๆนะครับได้ไป หกจุดห้า ในเกมนี้นะ assist สวยๆเกมรับก็ถือว่าเหมือนเกมแรกเลยเกมรับช่วยลองช่วยช่วยช่วยได้เยอะเนี่ยไปแล้วไปแล้วแล้วก็เนย์มาร์คนเดียวโอ้โหโคตรแม่นอื้อหือ แล้วนี่เปิดโคตรดีนะริเจมเข้าขวาพอดีแล้วก็โค้งโค้งพุ่งพุ่งบอลพุ่งแรงนะครับผมโอ้โหเนย์มาร์เต็มหัวเลยวะ เต็มหูเลยอะ โอเคก็เป็นสองเกมที่ชัดเจนนะครับสำหรับริเจมเป็นเป็นแบ็คขวาที่ผมว่ามันครบเครื่องนะเกมรุกนะครองบอลจ่ายบอล นะฮะ speed นะครับผมพลังการยิงเกมรับผมว่ามันได้หมดเลยว่ะนะเป็นแบ็คขวาที่ผมว่ามันครบเครื่องนะโอเคประมาณนี้ละกันนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.